สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับวันนี้นะครับเรามาดูเครื่องเปิดตัวใหม่อีกแล้วนะครับ เป็นเครื่องขุดนะครับ อี เก้า นะครับ เป็นเครื่องที่ขุด อี ที เอช แรงที่สุดในตอนนี้นะครับอ๋อลืมไปนะครับ ต้องเป็น อี ที เอช ดับเบิลยู นะครับ คือ อี ที เอช Proof of Work นะครับ ตอนนี้มี อี ที เอฟ ออกมาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็มีเหรียญของ เจ เอ บี ที่เป็นอ่า เจ บี ซี ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเอาเหรียญหลักๆก่อนนะครับ อี ที เอช ดับเบิลยู นะครับ ว่ารายได้เท่าไหร่นะครับ แล้วหน้าตาเครื่องเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าหน้าตาเครื่องเป็นยังไงนี่นะครับ เป็น อี ที เอช ที่แรงที่สุดคือ อี เก้า Pro นะครับ อี เก้า Pro ตัวนี้ทำแรงขุดได้ถึง สามพันหกร้อยแปดสิบ เอ็ม เอช นะครับ กินไฟเพียง สองพันสองร้อย วัตต์เท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นแรงขุดที่สูงที่สุดตอนนี้ แล้วก็ให้แรมมาถึง เจ็ด จิกนะครับ แรงขุดต่อ หนึ่ง เอ็ม เอช คือ ศูนย์จุดหก จูลเท่านั้น ประหยัดกว่าการ์ดจอมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับการ์ดจอนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเทียบกับการ์ดจอกันนะครับ เครื่องการ์ดที่แรงที่สุดในตอนนี้ก็คือ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ อ่าจะทำแรงขุดนะครับ หนึ่งการ์ดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เอ็ม เอช นะครับ จะทำให้แรงขุดเท่ากับตัวของเอ่อเครื่อง อี เก้า Pro นะครับ สามพันหกร้อยแปดสิบ เอ็ม เอช เนี่ยใช้กี่การ์ดนะครับ ยี่สิบเก้า ใบนะครับ ถึงจะแรงเท่ากับตัวเครื่องขุด อี เก้า Pro นะครับ ยี่สิบเก้า ใบเนี่ยมูลค่านะครับเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบเก้า คูณด้วยราคานะครับ การ์ด สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ราคา สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ตอนนี้นะครับ อ่า ราคาอยู่ที่ใบละ แปดหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้นะ ASUS นะครับ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะ แปดหมื่น นะครับ อ่ะ ถ้าเกิดมันขุดได้ ยี่สิบเก้า ใบ เอ้ย ต้องใช้ ยี่สิบเก้า ใบนะครับ จะเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบเก้า คูณด้วย แปดหมื่น นะครับ สองล้านสามแสนสองหมื่น นะครับ แต่เครื่องขุด อี เก้า นะครับ อี เก้า Pro ตัวนี้นะครับ คือแบบแรงมากๆจริงๆนะครับ ตัวนี้ อี เก้า Pro นะครับ ซึ่งจะทำแรงขุดเนี่ย สามพันหกร้อยแปดสิบ เอ็ม เอช นะครับ ในราคาที่ หกหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับ ถูกมากๆนะครับ ในตอนนี้นะ แต่พรุ่งนี้อาจจะราคาปรับแล้วนะครับ เป็น แปดหมื่นเก้าพัน นะ ต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ใครอยากได้นะครับ inbox มาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูสเปคของเขากันนะครับ สเปคของเขานะ จะทำตัวของแรงขุดนะครับ สามหก สามพันหกร้อยแปดสิบ เอ็ม เอช บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ กินไฟ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ตัวของแรมนะครับให้มาเจ็ดจิกนะครับ ไฟใช้ สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดถึงหกสิบสาม นะครับ ขนาดเครื่องนะครับ ห้าสิบห้า เซนคูณด้วย สิบเก้าจุดห้า นะครับ แล้วก็ สามสิบเอ็ด เซนนะครับ ตามลำดับนะฮะ ก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นแหละนะครับ โอเค แล้วก็เครื่องนะครับ ตัวนี้นะ คือจะวางจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวเอ่ออันนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ ขอเอานี้ออกนะครับ วางจำหน่ายแล้วนะครับ ส่งเลยด้วยนะครับ นะครับ ก็เจ็ดวันส่งนะ ตัวนี้นะ ส่งถึงไทยก็สิบกว่าวันเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายได้กันนะครับของตัวนี้ รายได้มันจะไม่หวือหวามากนะครับ แต่ว่าตัวของราคาเนี่ยมันดีมากจริงๆนะครับ รายได้ของเขานะครับ เรามาดูกันนะครับ รายได้จะอยู่ที่ประมาณนะครับ สามร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์จุดสองหนึ่งต่อเดือนนะครับ หรือคำนวณคร่าวๆนะครับ ตกเดือนละนะครับ หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ย ค่าไฟ สองพัน วัตต์ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ จะอยู่ที่ประมาณนะครับ เดือนละ หกพันสองร้อย นะครับ ด้วยตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ลบ หกพันสองร้อย ก็จะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ ราคาเครื่องนะ หกหมื่นแปดพัน นะครับ เราเอา หกหมื่นแปดพัน นะ หารด้วย สี่พันสองร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งปีนิดๆนะครับ คืนทุนเท่านั้นนะครับ หรืออาจจะทำให้ราคาถูกกว่านี้นะ เดี๋ยว inbox มาสอบถามกันก่อนนะครับ เพราะว่าราคาตอนนี้มันยังไม่นิ่งนะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ราคาดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ ที่ออกมาใหม่นะจาก Bitmain นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องที่ไม่ต้องรอนานนะครับ แล้วโอกาสที่ค่า diff เนี่ยมันจะขึ้นเนี่ยมันน้อยด้วยนะ เพราะว่าแรงขุดโดยรวมเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับ ทำให้มีผลต่อค่า diff น้อยกว่าพวก เค เจ็ด เค เอ สาม เอช เอส สาม เนี่ย ค่า diff มีผลสูงนะครับ แต่เอ่อ อี เก้า Pro เนี่ยผมว่ามีผลต่อค่า diff น้อยนะฮะ น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ และราคาตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำดูนะครับ หกหมื่นห้าพัน ได้นะ ก็อยู่ที่ สิบสอง เดือนคืนทุนนะครับ โดยประมาณนะ ก็รอลุ้นดูนะครับ อันนี้หลังหักค่าไฟนะ แล้วก็แล้วแต่ไฟของแต่ละที่ด้วยนะครับ รายได้ของเขาตอนนี้ก็คือประมาณ หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ หมื่นหนึ่งพันหนึ่ง นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ ต่อเดือนนะ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ inbox มาสอบถามได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ เดี๋ยวไว้จะเครื่องมาจะมารีวิวให้ดูอีกหลาย ๆ เครื่องเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอเครื่องเข้าอยู่ไม่ว่าจะเป็น เค เอ สาม นะครับ เอช เอส สาม นะครับ แล้วก็ เค เจ็ด นะครับ ตอนนี้นะครับก็ตระกูลพวกนี้เริ่มส่งมาแล้วนี่เป็น เค เอ สาม นะครับที่ออกมาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวรอเครื่องถึงจะมารีวิวให้ดูกันนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับ ฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ